สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินพร้อมกิจการรีสอร์ทค่ะ มีขนาดพื้นที่ สามร้อยห้าสิบหก ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไชยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีขนาดหน้ากว้าง สี่สิบเอ็ดจุดสี่ เมตรนะคะ ลึก สี่สิบหก เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดห้า ตารางเมตรค่ะ มีใบอนุญาตดำเนินกิจการและแบบแปลนก่อสร้างพร้อมผู้เช่ารายเดือนและรายวันนะคะ ภายในที่ดินมีบ้านพักหลากหลายสไตล์นะคะ ได้แก่บ้านพักสไตล์วินเทจชั้นเดียว มีระเบียงค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม สี่สิบแปดจุดแปด ตารางเมตรนะคะ ภายในมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และยังมีบ้านพักสไตล์วินเทจอีกหลังหนึ่งนะคะ มีระเบียงเช่นกันค่ะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม ยี่สิบจุดสองห้า ตารางเมตรนะคะ ภายในมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ และยังมีบ้านพักสไตล์มินิมอลมีดาดฟ้านะคะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ ภายในมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และหลังสุดท้ายจะเป็นสไตล์โคโลเนียลชั้นเดียวนะคะ พร้อมพื้นที่ใช้สอยรวม สี่สิบหกจุดแปด ตารางเมตรค่ะ ภายในมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ภายในรีสอร์ทประกอบไปด้วยสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด สี่ หลังนะคะ แต่ละหลังมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ ทีวี แอร์ ไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น และผ้าม่านให้ทุกหลังค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ติดถนน เหมาะสำหรับดำเนินกิจการต่อ ทำร้านอาหาร คาเฟ่ หรือจะรีโนเวทสร้างห้องพักเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มรายได้ก็ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ ที่ดินค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ภายในมีต้นไม้ใหญ่หลากหลายต้นเลยนะคะ การเดินทางยังสะดวกอยู่ใกล้แหล่งชุมชน และยังอยู่ห่างจากถนนรอบเมืองเชียงใหม่เพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ สำหรับราคาขายจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ คิดเป็น หกหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ด บาทต่อตารางวานะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ